ในส่วนของ อี พี นี้นะครับก็สืบเนื่องจากเพื่อนๆในกลุ่มนะที่ มีความสามารถในเรื่องของ ด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับและเขาก็ซ่อมรถเขาเองนะครับ test เองอะไรจนเราแน่ใจแล้วว่าเอออันนี้ใช้ได้นะแล้วก็ดูแล้วมีประโยชน์กับเพื่อนๆอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับสิ่งที่ผมจะพูดก็คือ เจ้าเรื่องนี้ครับ เรื่องกล่อง อี ซี ยู อีกแล้วนะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยพูดถึงเรื่องกล่อง อี ซี ยู แล้วก็แนะนำไปในคลิปนั้นนะครับว่าการซ่อมหรือดูแลในส่วนของกล่อง อี ซี ยู นะครับก็คือหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดมาจาก capacitor มันเสียนะครับ นะฮะมันก็จะเป็นน้ำไหลออกมานะครับสร้างความเสียหายให้กับตัวบอร์ด นะครับ ฉะนั้นรถก็จะมีปัญหาตามอาการหลากหลายอาการนะครับเวลาเพื่อนๆถามมาใน กลุ่ม ไลน์ นะครับหรือว่าโทรถามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยว่ารถมีอาการนั้นอาการนี้นะครับมันตอบยากนะครับมันสารพัดอาการนะครับเพราะว่า แต่ละอาการเนี่ยมันมันเยอะไปหมดนะครับนะฮะดีที่สุดคือการเอารถเข้าไปจับสตาร์นะครับหรือว่าไปตรวจเช็คใช้คอมพิวเตอร์ในการตรวจจับนะครับแต่ถามว่าจะบอกได้เลยเป๊ะๆไหมมันก็ มันก็พอบอกได้นะมันไม่ได้บอกว่าเป็นกล่องแบบซะทีเดียวนะครับในบางครั้งนะครับมันอาจจะเป็นมาจากส่วนนั้นส่วนนี้ส่วนนู้นนะครับแต่ว่าถ้าช่างนะถ้าช่างมีประสบการณ์นะครับแล้วเขารู้ว่า สิ่งที่มันฟ้องอ่ะมันไม่ได้เสีย มันไม่ได้เสียแน่ๆเพราะว่าเช่นตรวจเช็คแล้วว่าเช่นคอยเสีย อะไรอย่างเงี้ยไปดูโอ้โหคอยใหม่มากเลยยังไม่น่าเสียนะหรือพัดลมหน้าเครื่องหมุนแรงหรือมีอาการอื่นๆแล้วแต่ตรวจสอบแล้วมันไม่ใช่จากตรงนั้นนะครับอันเนี้ย ด้วยประสบการณ์นะครับก็มีความเชื่อหรือว่ามีความเป็นไปได้ว่ามาจากกล่อง อี ซี ยู เสียนั่นเองนะครับทีนี้ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า เมื่อมันเสียเนี่ยส่วนใหญ่แกะออกมาก็เป็นตัว capacitor มันเสื่อมนะครับมันเสื่อมก็เลยจะต้องเปลี่ยนมันหรือซ่อมแซมมันนะครับถ้าปล่อยให้มันเสียเลยเนี่ยอันนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวบอร์ดเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่ามันเสียหายมากมายขนาดไหนนะครับถ้าเสียหายมากๆไปช็อตไปทำให้รอมหรือชิปไหม้นะครับอันนี้ก็เกินเยียวยานะครับอันนี้ต้อง ต้องซื้อกล่องใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องใหม่เบิกศูนย์นะครับหรือว่ากล่องใหม่มือสองนะครับอันนี้ก็ ไม่ควรที่จะปล่อยให้ขนาดนั้นนะครับก็เลย เกิดไอเดียขึ้นนะครับเกิดไอเดียขึ้นเพราะว่าเพื่อนคนนี้เขาทำได้นะครับเขาทำได้ ก็เลยคุย กันปรึกษากันเรามาทำโปรเจกต์ร่วมกันไหมนะครับเรามาทำโปรเจกต์ร่วมกันโดยการที่ ผมเนี่ยพอดีว่ามี คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับที่ แกมีประสบการณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็เป็น เป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องนี้นะครับนะฮะอยู่ในแวดวง บริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งนะครับเขาก็ หาข้อมูลของเจ้าตัว capacitor ที่เป็นของโรงงานนะครับที่เป็นของโรงงานเลยนะครับนะคุณภาพโรงงานเลยเพราะว่ามันคือของโรงงานเลยนะครับเออก็ ไปหามาให้ นะครับแล้วผมเนี่ย พอผมได้มาผมก็ส่ง capacitor ตัวเนี้ย นะครับชุดนี้เลยส่งไปให้เพื่อนผมที่ว่าเขาทำได้เนี่ยนะครับ ที่แกะกล่องแล้วซ่อมแซมได้เนี่ยไปให้เขาลอง test ครับแล้วก็ test อยู่หลายร้อยโลนะครับเกือบเกือบพันโลนะก็ปกติดีทุกอย่างนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรและหลังจากนั้นนะครับก็เลยเริ่มช่วยเหลือเพื่อนๆ ที่ เขาเดือดร้อนนะครับแต่จริงๆอ่ะจุดประสงค์เราเนี่ยไม่ได้ต้องการจะซ่อมนะต้องการจะ repair เท่านั้นนะครับคือรถของท่านยังต้องใช้งานได้ปกตินะครับเราแค่มาเปลี่ยนมันก่อนที่มันจะเสียอันนั้นคือจุดประสงค์นะครับแต่ว่ามันมีเคส ด่วน ที่แบบมันเสียแล้วอะแล้วต้องช่วยเขาก่อนนะครับก็เลย ไปช่วยนะครับไปช่วยอยู่ประมาณ สามสี่ เคสนะครับปรากฏว่า สามสี่ เคสน่ะเป็นเคสที่กล่องมีปัญหาหมดนะครับ ช่วยได้หมดนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ส่งข้อความมาอัปเดตกันเรื่อยๆมาขอบคุณมา อัปเดตเรื่องการใช้รถต่างๆนะครับว่าเออสตาร์ทแล้วเป็นยังไงเราก็ติดตามผลตลอดนะครับว่าเออทำไปแล้วเนี่ยโอเคหรือเปล่านะครับมีปัญหาอะไรไหมนะครับอย่างมีเคสหนึ่งที่พัทยานะครับขับรถแล้วเอากล่องมาด้วยนะครับมายืนรอมาดูผลงานของตัวเองเลยนะครับมาดูว่ากล่องของตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ขับรถกลับ เสร็จปั๊บเอากล่องนี้ไปใส่กับที่รถนะครับแล้วก็ สตาร์ทได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรแล้วขับรถไปที่อู่ อู่ตกใจว่าเอ้า วันก่อนรถยังเสียอยู่เลยแล้วอู่เนี่ยบอกว่าต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์เลยนะค่าซ่อมประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน อันนี้กลับมาแล้วเหรอทำไมมันเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยไปทำที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ยครับคืออันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราช่วยเหลือกันนะครับแล้วรถก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับทุกวันนี้ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับโปรเจกต์จริงๆที่ผมอยากจะทำก็คือว่าเราอยากจะทำการ repair ซ่อมแซมก่อนที่มันจะเสียนะครับเหมือนมอเตอร์ ล็อกคอพวงมาลัยนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อๆไปผมจะ สอนนะสอนขั้นตอนวิธีการถอดนะครับว่าถอดอย่างไรแกะอย่างไรนะครับแล้วก็ซ่อมอย่างไรนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะซ่อมได้ด้วยตัวเองเลยนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับซื้ออารมณ์อะไรต่างๆได้ด้วยตัวเองนะครับนะฮะไม่ต้องง้อช่างนะ นะเพราะว่ามันไม่ได้ยากมากมายขนาดนั้นนะครับอาจจะมีเครื่องมืออยู่บ้างนะครับก็ซื้อติดรถไว้นะครับมันไม่ได้แพงมากมายอะไรนะครับมันก็สามารถแกะอย่างอื่นของรถได้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวไว้จะมาสอนนะครับเดี๋ยวมาคุยกันที่เรื่องกล่องก่อนนะครับ จุดประสงค์ก็คือ เราอยากจะลองเปิด รับสำหรับคนที่สนใจนะครับที่อยากจะ repair นะครับในตัวในเจ้าตัวกล่อง ECU นะครับตัว ECU แบบนี้นะครับในเครื่อง เอ็ม สอง เจ็ด หนึ่ง Evo นะครับหรือว่าท้ายรถเพื่อนๆจะเขียนว่า ซี จี ไอ นะครับแล้วก็ Compressor นะครับท้ายรถที่เขียนว่า Compressor นะครับ เอ็ม สอง เจ็ด หนึ่ง Compressor นะครับก็คือเพื่อนผมเนี่ยเขาก็แกะมาทั้งสองกล่องแล้ว ก็คือ มีเพื่อนๆเนี่ยส่งมาซ่อมส่งมาให้ช่วยซ่อมนะจริงๆเราไม่ได้อยากจะซ่อมหรอกแต่ว่ามัน มันก็สงสารเขาอะนะครับก็เลยซ่อมให้เขาไปก็เลยได้เป็นความรู้ได้ว่าเออแกะมาแล้วเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับแล้วก็ซ่อมได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับนะก็ อยากจะช่วยเหลือนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับที่เราเราท่านๆเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินมากมายนักนะครับจะไปโดนทีหลายๆพันหรือว่าหลักหมื่นเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะครับและจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับนะฮะเพราะว่าตัว capacitor เองเนี่ยนะครับมันที่ผมใช้เนี่ย เป็นคุณภาพโรงงานนะ ก็คือยี่ห้อเดียวกับโรงงานนะครับแล้ว มันก็ไม่ได้ราคาแบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับนะฮะฉะนั้น สิ่งที่ผมทำเนี่ย มันจบไปเสร็จที่ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเงื่อนไขคือรถเพื่อนๆจะต้องขับได้ปกติก่อนนะครับแต่ถ้ารถมันมีปัญหาจริงๆและอยากให้เราช่วย เราก็จะยินดีช่วยนะครับเรายินดีช่วยนะครับแต่ว่าขอปรึกษากันเป็นเคส by เคสนะครับถามว่าเอ้ยเขาโอเคที่จะทำไหมนะครับเพราะว่า เราไม่อยากเจอปัญหาดราม่าอะไรต่างๆนะครับเช่นว่าทำไปแล้วมีปัญหานู่นนี่นั่นเกิด มัน ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับคือเราไม่อยากไม่อยากเจอปัญหาตรงนั้น นะครับเช่นว่าใส่กล่องไปแล้วกลับไปแล้วอุ้ยทำไมมันอย่างงู้นมันอย่างนี้มันอย่างนั้นนะครับอันนี้มันก็ มันก็จะเหนื่อยสำหรับคนทำนะครับเพราะว่าคนทำหรือโปรเจกต์ที่ผมทำเนี่ยเราตั้งใจดีเนาะไม่ได้อยากจะเอ่อทำให้รถใครเสียหายทั้งนั้นนะครับฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากเพื่อนๆที่สนใจนะครับว่า เนี่ย ถ้าอยากจะทำเนี่ยทำได้นะแต่ขอให้ รถเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่ขับได้ปกติก่อนไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันจะได้จบง่ายนะครับเพราะว่าถ้ารถปกติเนี่ยเปลี่ยนปุ๊บมันก็ต้องปกติเหมือนเดิมถูกไหมครับมันจะต้องไม่เสียหายอะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับนะก็มันจะง่ายต่อการที่ตรวจเช็คด้วยนะครับนะฮะอ่ะ capacitor ผม นี่นะครับ มีเป็นร้อยนะครับ มีเป็นร้อยครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่า รุ่นพี่ที่เขา ส่งมาให้เนี่ยนะเขาก็สนับสนุน ทางผมนะครับ เพราะว่าเห็นว่าผมเนี่ย ช่วยเหลือคนอื่น นะครับ ให้เสียเงินน้อยที่สุด นะครับ ก็เลยสนับสนุนมานะครับ ฉะนั้น ของทุกอย่างจะต้องเบิกจากผม นะครับ เพราะว่า มันเป็นวัตถุประสงค์ของ พี่ ที่เขาให้ผมมานะครับ อยากให้เบิกเป็นชุดๆนะครับ จด list เอาไว้ว่า ใครเอาไปแล้วบ้าง เอาไปกี่ตัวนะครับ เพื่อจะได้ทำรายละเอียดนะครับ ลงบันทึกเอาไว้ว่าทำไปกี่คันแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นโปรไฟล์ด้วยนะครับผม ฉะนั้นจึงอยากฝากเพื่อนๆให้พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับนะฮะเพื่อเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับนะฮะ สุดท้ายนะครับยังไงก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ถ้า ชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือว่าเขียนคอมเมนต์ลงมาติชมกันได้นะครับ อันไหนที่เป็นข้อมูลดีๆเนี่ยผมก็จะขอบคุณมากๆนะครับนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ กลุ่ม ไลน์ นะครับที่เพื่อนๆอยากจะเข้านะครับ สามารถแอดไลน์ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลง ไอ ดี ไลน์ ผมไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็ การพาเข้ากลุ่มขอมีเงื่อนไขนะครับว่า ข้อแรกคือเพื่อนๆจะต้องลงรูปจริงนะครับ ลงรูปในโปรไฟล์จริงนะครับ ส่งรูปรถที่ท่านใช้ นะครับ รถจริงของท่านนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ ก็เป็นการยืนยันตัวตนทั่วๆไปนะครับสำหรับคนที่สนใจและอยากจะเข้ามาแชร์ประสบการณ์หรือแชร์ข้อมูลให้กับในกลุ่มเรานะครับนะฮะก็หวังว่าเราจะได้พบกันในกลุ่มไลน์นะครับ เอาล่ะ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะ สวัสดีครับ